ปริ้นนะครับ โจ๊กปริ้นบางรัก เป็นโจ๊กหอมควันไฟ เจ้าแรกในบางรัก
Lagi dia malah bagus. Tapi gue nggak nyampe. Beda ya. Sama. Ya gue udah sih ini. Ini baunya bau gosong lu cium nggak? Iya, udah selesai.
ขายดีมากนะครับในย่านบางรักนะครับโจ๊กปรินนะครับตัวนี้ก็ อยู่คู่บางรักมานานมากนะครับมีสั่งได้ทั้ง ไลน์แมนนะ มีหลายเมนูนะครับ นี่นะครับ